กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้สนับสนุนโดยขมิ้นชันตราบีจีนะฮะ
ครับ
ขมิ้นชันตราบีจีนั่นเองคุณผู้ชมนะฮะวันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า ขมิ้นชันเนี่ยช่วยบรรเรื่องของเขาเรียกว่าอาหารเป็นพิษช่วยได้นะฮะทาน
ครับ
3 4 5 เม็ดไปเลยพี่เต๋าเป็นมาก่อนจุกเสียดแน่นเฟ้อท้องอืดท้องเฟ้อแสบกระเพาะ
อืม
นะฮะกรดไหลย้อนหลายคนเอ๊ะขมิ้นชันช่วยได้สมัยก่อนก็ไม่เชื่อ
อืม
น้าทำงานโรงพยาบาลน้าบอกว่าลองกินขมิ้นชันดู
ต้องกินดู
แกเชื่อไหมว่าหาย
เออรักษาได้
ใช้คำว่าหายนะคะหายนะคะหายปวดหายอืดหายอะไรเลยแล้วก็กลับมาทำงานได้ปกตินะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ขมิ้นชันที่ขายอยู่ตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยเขาจะใช้ขมิ้น
แบบบดผง
แล้วก็เบ็ดผงแล้วก็เขาจะใส่เปลือกเข้าไปด้วย
มันไม่ได้
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าสะอาดหรือไม่สะอาด
แต่ถ้าของเรานะคุณแม่
ใช้แต่เนื้อขมิ้น
ตาบีจีนะ
เขาใช้เนื้อขมิ้นอย่างเดียวเลยนะฮะสกัดมาเป็นเทคโนโลยีที่สกัดมาโดยเฉพาะเป็นลิขสิทธิ์ของเราโดยเฉพาะนะฮะวันนี้ขมิ้นชันตาบีจีมาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
โปรโมชั่นวันนี้นะฮะ1กระปุกปกติราคา290 บาทนะครับแต่ถ้าวันนี้คุณซื้อ5กระปุกโปรสบายกระเป๋านะครับ5กระปุกเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นหารแล้วเหลือกระปุกละแค่200 บาทเท่านั้นเองนะครับสนใจโทรได้เลยนะฮะเบอร์นี้ขึ้นด้านล่างแล้วครับ0957184624 0957184624 หรือที่มุมขวาหน้าจอโค้ดสุขภาพดีสแกน QR Code ไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญขมิ้นชันตาบีจีนะครับ
นะฮะมากันต่อเลยข่าวบันเทิงครับ
เราไปดูพี่หนุ่มกรรชัยแบบโอ้โหร้องอุ้ยดังอีกแล้วนะฮะเบรกไม่ทันแม่น้ำหนึ่งไปออกรายการแต่หลุดพูดคำนี้มาสะดุ้งกับทั้ง
ฮะ
ช่อง3
ว่า
หลุดไงเดี๋ยวรอดูว่าจะหลุดคำว่าอะไรนะฮะเพราะว่าจากกรณีนะฮะผู้ใช้นะฮะ
คำว่าอะไรเออ
TikTok รายหนึ่งได้มีการโพสต์คลิปเหตุการณ์ที่เมียหลวงเนี่ยบุกไปตามสามีพร้อมระบุว่าเจ้าแม่คนดังแย่งผัวชาวบ้านเมียหลวงยังต้องเลี้ยงดูลูกเล็กๆอีก2คนคนโต6ขวบคนเล็ก8เดือนแชร์ถึงชมรมที่ช่วยเมียหลวงด้วยก็จนกลายเป็นประเด็นที่คนจับตามองแล้วก็โยงไปที่แม่น้ำหนึ่งนะฮะ
อืม
เจ้าแม่ใบ้หวยคนดังซึ่งแม่น้ำหนึ่งก็ออกมาไลฟ์แถลงเรื่องดังกล่าวแล้วโดยบอกว่าชายคนที่มีประเด็นเนี่ยเป็นแค่ลูกน้อง
ค่ะ
ไม่ได้มีความสัมพันธ์เกินเลยแต่อะไรยังไงกัน
ค่ะ
ล่าสุดเองครับแม่น้ำหนึ่งพร้อมทางด้านของทนายนิด้าคู่ใจครับ
ค่ะ
พาพูดถึงเรื่องราวนี้ไปที่รายการโหนกระแส
ค่ะ
ซึ่งมีพี่หนุ่มกรรชัยนะครับเป็นผู้ดำเนินรายการโดยมีช็อตหนึ่งที่แม่น้ำหนึ่งเนี่ยบอกว่าหึงหนูจะ แรด แต่หนูไม่เหี้ยนะคะ
อันนั้นฟังเมื่อเช้าฟัง
หนูก็มีหลานหนูไม่เคยทำอะไรแบบนี้ต่อหน้าเด็กมันเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าเด็กเนี่ยเอาไปพูด
แต่ผู้ชายหล่อนะผู้ชายหน้าตาดี
เป็นลูกน้อง
ไม่เขาเป็นลูกน้องแม่น้ำหนึ่งแต่ว่าพี่เต๋ามองในฐานะเป็นผู้หญิงเหมือนกันเนี่ย ผู้ชายหล่อใช่ กูนี่ก็คันเหมือนกันนะ ผู้ชายหล่อเชียว
<laughs> ยังไม่จบนะ
อ๋อต่อค่ะต่อ
บอกว่าเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ที่มาทำอะไรต่อหน้าเด็กขนาดหนูเนี่ยเอาลูกมานอนด้วยเนี่ยหนูยังไม่เคยเย่เย่เลย
อ๋อเย่เย่มันเป็นไอ้นี่ไงเป็นศัพท์แสลง
แต่เขาไม่ได้พูดเย่เย่ไง
เย่เย่มาลุโกะ
แต่เขาไม่ได้พูดเย่เย่ไง
เขาพูดว่าไงอ่ะ
ก็พูดนั้นเลย
เขาพูดเย่เย่นี่
ไม่ พูดนี้ไงนางไม่ได้พูดคำว่าเย่แต่นางพูดคำนี้ไง
พูดว่าอะไรนะ
เผ็ด
ก็ไม่ผิดนี่เผ็ด
นั่นแหละ
เวลาโดนอมโดนเผ็ดเนี่ยอมรู้สึกไงซีซาร์
โดนเผ็ด มันเผ็ดไง
เห็นไหมเห็นไหมล่ะ ประจำ
น่ะก็ชงมาให้เล่นก็ต้องเล่น
อ๋อเผ็ด
เผ็ดไง
เผ็ดเหรอมันเป็นยอยักษ์ไม่ใช่เหรอ
<laughs> มันอ่านได้ไงเรา
อีโอมันไม่ใช่เคเบิลมึงพูดไปเถอะ
ไม่เอาไม่พูดหรอกมันไม่ได้มันไม่ดีต่อโอม
มันเป็น YouTube มึงก็โดนประจำมึงจะมาพูดเลยหาอะไรล่ะ
<laughs> ซึ่งหลังจากที่ได้ยินประโยคนี้ครับพี่หนุ่มกรรชัยร้องอุ้ยดังมากเลยนะ
เออ
ก่อนจะถามต่อว่าพี่ถามหน่อยนะ กลัวไหมว่าการที่เรามาออกรายการแล้วบางทีเราหลุดคำพูดหรือพูดอะไรอย่างเงี้ยไปเนี่ยบางทีมันเป็นคำหยาบออกมาเดี๋ยวคนจะด่าไหมว่าเราเนี่ยหยาบคายจังเลย
เออ
พูดจาหยาบคายเพราะเป็นเจ้ามงเจ้าแม่ให้หวยเนาะ
อ่ะ
แม่น้ำหนึ่งก็เลยบอกแบบนี้ไปเลย
ว่า
หนูเป็นคนบ้านนอกค่ะเป็นคนตลาดล่างเป็นคนที่พูดจาหยาบคายแบบนี้แหละค่ะ
เออ
จริงๆเนี่ยหนูเป็นคนที่พูด แบบรู้กาลเทศะพี่หนุ่มแต่ด้วยความที่เป็นตัวเราเนี่ยเราก็จะหลุดคำพูดพวกนั้นออกมา
เออ
อันนี้คือจากแม่น้ำหนึ่งนะฮะแต่ตอนนี้ก็คือพี่หนุ่มก็คือสะทกสะท้าน
เข้าใจเข้าใจ ค่ะค่ะ
<laughs> สองรอบแล้วนะตั้งแต่เจ๊คนนั้นอ่ะบอกว่าพูดได้ไหมพูดหรือคำว่า
เข้าก่อนเข้าก่อน เจนั่นบอกว่าเรื่อง เออ คิดวิเคราะห์แยกแยะ
คิดวิเคราะห์ว่าแกออกไปก็สะดุ้งไปแล้วหนึ่งรอบ
<laughs> รายการสดเป็นอย่างนี้แล้วค่ะอย่าไปว่าพี่หนุ่มกันเลย
เดี๋ยวสิ้นปีนี้คาดว่าพี่หนุ่มคงต้องยกกระเช้า
ไม่หรอก
<laughs> ไป สวัสดีกสทช.
ไม่ รายการสดเป็นอย่างนี้มันคุมไม่ได้ เราเข้าใจพี่หนุ่ม รายการสดมันคุมไม่ได้ ฉันบอกเลย
หรือทำไงอะแม่ได้อย่างเงี้ย
ทำใจ
เฮ้ยแต่มันก็โดนเรียก
คำว่ารายการโอมเหมือนรายการกันกับน้องกันน่ะ
ไป
มันเป็นรายการสดไง
อ่าฮะ
มันคุมไม่ได้ สดก็คือต้องปล่อย
ครับ
กสทช.เขาก็มี บรรทัดฐานท่านก็มีบรรทัดฐาน
ครับ
เออ
จะต้องเรียกไปตรงไปเตือน
เราจะรู้ไหมว่าคำต่อไปเขาจะพูดอะไรเราไม่รู้ไงมันเป็นรายการสดไงลูกมันไม่ใช่รายการเทปไง ถ้าเป็นรายการเทปเอา cut take ใหม่อ่ะเดี๋ยวดูดเสียงนะรายการสดคือไม่มันก็คือสดอ่ะแล้วก็รายการโหนกระแสเป็นรายการสดไง
หรือไป ใช่แล้วคนดูเยอะ
ไม่ได้
แล้วมันแก้ไขอะไรไม่ได้ไม่ทันด้วย
มันไม่ทันอยู่แล้วมันไม่มีใครมานั่งตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดทันหรอกมันไม่ทันอันนั้นมันเป็นรายการเทป เทปเขาก็ต้องส่งตรวจก่อน
เนาะฝ่ายเซ็นเซอร์
อันนี้มันรายการสดก็ออกที่ช่อง3มันก็สดอ่ะมันสดอ่ะสัมภาษณ์ชาวบ้านมันก็จะต้องมีคำลักษณะอย่างเงี้ย ต้องทำใจ
ครับ
ดูหนังฝรั่งสิ บางทีอ่ะ ฟักแฟงแตงไทยเต็มไปหมดเห็นไหมล่ะ
อืม
แต่นี่มันเป็นรายการสด
แต่ต่างประเทศเขาพูดได้นะพอมาไทยเราก็ตืด
มันมีกฎหมายมันมีกฎหมาย
เออ ครับ
พอแต่ว่ารายการสดมันเป็นอะไรที่คุมยาก
บางคนว่า what the ตืดเนี่ย
รายการสดเป็นอะไรที่คุมยากพี่บอกเลยเป็นอะไรที่คุมยากทีมงานก็เครียดเพราะว่ามันสด
เออ เออ
พนักงานที่ห้องข้างในก็เครียด
อืม
มันสดพอมันสดแล้วเนี่ยแล้วพิธีกรก็เครียดเพราะว่าต้องคุมแขกรับเชิญให้อยู่
อืม บางทีก็คุมไม่อยู่หรืออยู่ไม่ครบ
แต่กรรชัยคุมอยู่
คุมอยู่แต่ก็
เขาเก่งพี่หนุ่มเขาเก่งเขาคุมอยู่แต่ว่า
คำ เออ แต่คำพูดไง
มันพูดยากอ่ะมันพูดยากมันคุมยากเพราะว่าไปว่าเขาไม่ได้หรอกมัน
เออ เราไม่รู้ว่าเขาจะพูดอะไรออกมาใช่ไหม
ถูกต้องมันเป็นรายการสดพี่เต๋าทำรายการสดมาก่อนบางทีมันหลุด เดี๋ยวไปดูเสียงด้วยนะเคยมีพี่ผู้ประกาศข่าวท่านหนึ่งอ่ะพูดอะค่ะ พูดคำว่าออกอากาศอ่ะอ่านอยู่
อืม ทำไมอ่ะ
ก็มันคือรายการสดไง
อ่ะแล้วรู้แล้วทำไมอยู่ดีๆพูดเป็นผู้ประกาศพูดล่ะ อ๋อเหรอ
กูนั่งดูอุ้ยพี่ฮะแจกกล้วยหนูแต่เช้าเลย
<laughs> เออ ก็ทำไงทำไงไม่ได้
รายการสดมันคุมยาก
อืม
เดี๋ยวจะตัวพิธีกรไม่มีปัญหาแต่ว่าตัวแขกรับเชิญน่ะ
อืม อืม
แล้วรายการอย่างโหนกระแสเนี่ยพี่บอกว่าทำยากนะเพราะว่าต้องดิวแขกรับเชิญทุกวัน
อืม
บางคนมาบางคนไม่มาบางคนไอ้คนที่อยากจะมามันก็สัตว์ไม่มาไอ้คู่กรณีมาไอ้นั่นก็ไม่มา
อืม อืม
พี่บอกรายการอย่างพี่หนุ่มทำยากเครียด ทีมงานลูกสาวทั้งนั้นนะพี่เต๋ารู้จักทั้งหมดเนี่ย
กดดันทั้งนั้นน่ะ
เครียด
อืม
มันต้องวางแผนกันเป็นอาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์แล้ววันไหนมันมีประเด็นด่วนขึ้นมา แล้วประเด็นด่วนนั้นเกิดประมาณ ดึกๆอย่างเงี้ยโอ้โหมึงเอ้ยทีมงานไม่ต้องนอนกูบอกเลย
4-5 ทุ่ม เออ ตีหนึ่งต้องถึงช่องแล้ว
ทีมงานน่าสงสารที่สุดพี่บอกเลยทีมงานไม่ได้นอนกูทำมาก่อนรายการสดนัดแล้วไม่มา
อืม อืม อืม
นัดแล้วมาไม่ทันมาสาย
หรือเทคิวเรา
เท ย่าโรเจอร์คิว
เออ
เนี่ยรายการอย่างพี่หนุ่มรายการยากนะ
อืมต้องชัวร์นะ
แล้วมีทั้งอาทิตย์อ่ะ
ทุกวันต้องสดหมดเลย
มีทั้งอาทิตย์อ่ะคุณผู้ชมรายการสดพี่เต๋าบอกเลยมันยาก
มันก็เป็นประเด็นที่ต้องหาตลอด
รายการเทปที่ไปนั่งสัมภาษณ์มันง่ายเพราะว่าเขานัดคิวกันมาแล้วแล้วส่งจะถามอะไรนู่นนี่นั่นมันรู้หมดแล้วแต่รายการลักษณะอย่างนี้มันเป็นรายการตรงเขาเรียกว่าอะไรนะโหนกระแส
โหนกระแส
ถามกันแบบตรงๆ
อืม
ถามกันแบบตรงๆถามแทนใจประชาชน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคุมไม่ได้พิธีกรต้องไว
เออ ครับ
ต้องไว ต้องรีบคุมเกมให้อยู่
ต้องเบรกให้ทัน
ต้องเบรกมันไม่ทันหรอกมันหลุดมาแล้วมันเบรกไม่ทัน
<laughs> ล้อฟรีไปแล้ว
โอ
ล้อฟรีไป้แล้วนะฮะ เอออ่ะแล้วฮะนั่นแหละครับก็เลยเป็นดราม่ากันไป
รายการลักษณะอย่างเงี้ยทำยากพี่เต๋าบอกเลยว่าทำยากเพราะพี่เต๋ารู้ น้องๆที่พี่เต๋าสนิทอยู่รายการพี่หนุ่ม เครียด เครียดนี่ไม่ได้ว่าเครียดเรื่องพี่หนุ่มนะคะเครียดเรื่องที่จะต้องไปหาแขกรับเชิญในแต่ละวันและวันหนึ่งถ้ามันมีคิวแทรกขึ้นมา
อืม
คิวแทรกอ่ะนั่นแหละ นั่นอ่ะเครียด
ต้อง วิ่งกันให้วุ่น
มาไม่มามาหรือยังประสานงานตามหรือยังมาถึงไหนแล้ว อีกฝ่ายหนึ่งจะมาไหมอีกฝ่ายหนึ่งไม่มาทำยังไง
เออ
เอายังไงพิธีกรจะต้องทำยังไงโฟนอินได้ไหมมันสารพัด
อืม
รายการสดอ่ะ
วิ่งวุ่นวุ่นของวัยรุ่นโหนกระแส
โอ้ย ยากพี่หนุ่มทำรายการปราบเซียนน่ะแต่ว่ารายการเขาดังนะคะพี่หนุ่มก็เก่งค่ะอ่ะต่อค่ะ
ครับ เอาเราไปดูนี่ดีกว่าครับเอายังไงอะไรยังไงจ้าหลายคนสงสัยนะเนี่ยภรรยาดาราดังจัดงานวันเกิดแต่ไร้วี่แววไปนะครับ
ค่ะ
ก็เพิ่งถึงวันเกิดของสาวเธอนะฮะสาวเธอก็คือเป็นแฟนของคุณออยนะครับเธอก็ได้มีการโพสต์ภาพบรรยากาศวันเกิดก็พบว่ามีเพื่อนสนิทมิตรสหายเนี่ยครอบครัวของเธอเนี่ยมาร่วมงานแบบอบอุ่นแล้วก็เผยความในใจว่า Happy Birthday to me อยากบันทึกเอาไว้นะว่าปีนี้เป็นปีที่สอนอะไรในชีวิตหลายๆอย่างจริงๆปีนี้สอนให้เธอเนี่ยต้องเข้มแข็งต้องเสียสละและก็ต้องโตขึ้นอีกมากๆสิ่งสำคัญที่เธอได้รู้จริงๆว่าในวันที่แย่ๆหรือว่าวันที่เราล้มหรือเราทุกข์นั้นเรายังมีครอบครัวเพื่อนพี่น้องที่อยู่เคียงข้างเราขอบคุณทุกกำลังใจที่อยู่ข้างกันมาเสมอนะฮะ
ค่ะ
คราวนี้ท่ามกลางเพื่อนๆแล้วก็แฟนคลับเข้ามาอวยพรวันเกิดจำนวนเยอะเลยในขณะที่ทางด้านของหนุ่มออยเอง ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวอะไรถึงวันเกิดของสาวเธอแต่อย่างใด
ค่ะ
และจากภาพในงานก็ไม่มีหนุ่มออยไปร่วมงานวันเกิดอีกด้วย
อืม
งานนี้ถูกจับผิดเรื่องความสัมพันธ์ว่ามีแววที่ไม่ใช่ห่างกันธรรมดาหรือว่ามีทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆแล้วแหละน่าจะเตียงหักหรือเปล่าหลังจากที่ไม่พบรูปคู่รูปครอบครัวแบบแต่ก่อนเลยงานนี้โพสต์แบบนี้โดยหนุ่มออยก็ออกมาโพสต์เป็นในๆถึงชีวิตคู่ที่มีปัญหากันบ้างหลังจากนั้นทางด้านของสาวเธอก็มีโพสต์คำคมอะไรบ้างที่เราเคยเห็นกันไปเรื่องนี้จับต้นสายปลายเหตุแล้วเลิกหรือไม่เลิก
ไม่รู้เลิกไม่เลิกแต่ถ้าเกิดสามีไม่มาก็ตีกันเอาเองแล้วกัน นี่แหละ
เหรอเพราะอะไรอ่ะ เขียนตรงนี้เขียนตรงนี้ว่างๆ อ๋อ
คนนี้เพื่อนพี่เอง
อืมอืมอืม
คน
อ๋ออันนี้
เพื่อนพี่
โอเคนะตามนั้นอ๋อ
ปีที่แล้วไงมันยังอยู่ดี
อ่าอ่าแต่เป็นข่าวใช่ไหม
ไม่เขาบอก
ไม่ได้เป็นข่าว
นี่อันนี้มาเสร็จก็เงียบ
อ๋อ โอเค
แต่มีอาละวาดนิดหน่อย
ใครอาละวาด
อาละ เป็นนี้ เป็นพวกนี้
โอ
แล้วเขาก็เลยไปแจ้งนี้
้ อ๋อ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 
เพื่อนพี่เป็นคนแจ้ง
อืมโอเค คุณผู้ชมด่าแล้วเนี่ย ที่จริงรู้ไปคุยกันสองคนไม่ต้องมาออก
เออกูคุยกันสองคนน่ะดีแล้วเดี๋ยวมึงก็มาว่ากูอะรู้ไม่จริง
เออ
คนอย่างกูรู้ไม่จริงก็คนอย่างมึงก็รู้ไม่จริงเหมือนกันแล้วแหละ
<laughs> วีนอะไรเนี่ย
ไม่ได้วีน
คุยกันเรื่องนี้ไม่วีนอะไร
แหมมาหาว่ากูรู้ข่าวบันเทิงไม่จริงถ้าคนอย่างกูรู้ไม่จริงคนอย่างมึงก็ไม่ได้รู้อะไรเลยโดยเฉพาะตัวมึงเองอ่ะ
เออ เออ เออเออ
อ่ะต่อค่ะ
อ่ะ
หมดแล้วยัง
หมดแล้ว
อ่ะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนฝากไว้ด้วยนะขมิ้นชันตาบีจีครับ
อ่ะดูแลสุขภาพใครที่เกี่ยวกับเรื่องของลำไส้ปวดท้องจุกเสียดแน่นเฟ้อหรือว่าเป็นอาการกรดไหลย้อนอย่างเงี้ยนะฮะปวดท้องนี่ช่วยได้ดีเลยขมิ้นชันตาบีจีของเราครับ1กระปุกมี30แคปซูลวันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นโปรสบายกระเป๋าแบบนี้1กระปุกราคา290
ลำไส้ปวดท้อง ค่ะ
บาทแต่ถ้าวันนี้คุณสนใจโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะจ่ายน้อยซื้อ5กระปุกเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นนะครับสนใจโทรได้เลยเบอร์นี้ครับ0957184624หรือที่สแกน
ค่ะ
QR Code สุขภาพดีได้เลยนะครับ
พักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ